เป็นตัวแทนว่าซั่นเถาะพระองค์ไม่ได้มอบหมายให้ผู้ใดใครผู้หนึ่ง บ่ได้มอบหมายให้พระมหากัสสปะ บ่ได้มอบหมายให้พระอานนท์ ทั้งๆที่เป็นพุทธอุปถากพระองค์ก็ไม่ได้มอบหมายให้ ว่าเป็นตัวแทนของพระองค์ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นหน้าคิดว่าซั่นเถาะ หน้าคิด จึงเฮาสิมอบอีหยังให้ผู้ใดก็ตามว่าซั่นเถาะ คันให้มันคงทนถาวรอีหลีก็คือมอบโอวาท คำสั่งคำสอนของพ่อของแม่มอบไว้ให้ลูกให้เต้าอันนั้นบ่เสื่อมหายไปไส แต่ว่ามอบหน้าให้ลางเทื่อก็หน้าเบิด มอบเงินให้เงินก็เบิด มอบเฮือนให้เฮือนก็เบิด มอบดินหม่องใดให้ลางเทื่อก็ดินเบิดคือกัน มันเป็นหยังจังเบิดมันเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมันแล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยของมันสิเกิด เพราะฉะนั้นจังบ่แน่นอนของในโลกนี่บ่แน่นอนจักอย่าง พ่อแม่มอบให้เฮาก็จริงต่อไปอาจจะเป็นสื่อผู้อื่น ในชีวิตของเฮาบ่ทันได้จบลงนี่แหละมันอาจจะเป็นสื่อของผู้อื่นก็ได้ นี่อันนี้เรื่องของโลก เพราะฉะนั้น พุทธศาสนาของเฮาเกิดขึ้นมาได้นี่ อาศัยน้ำพระทัยอันบริสุทธิ์ ของเจ้าชายทิฏฐะฝึกฝนอบรม จนเกิดความรู้ความเข้าใจในสัจธรรมที่แท้จริง เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้เป็นพุทธเจ้าก็ดีเราอริยสาวกจะเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะต้องสร้างบารมี นี่อาตมาเว้ามาตามลำดับตั้งแต่ทานบารมี คือบารมี10ข้อนั่น10ทัศนั่น แยกออกข้อละ3เป็น30ทัศ ทานบารมีเนี่ยศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมี อาตมาเว้าฮอดเมตตาบารมีนะ อันนี้ทวนให้ฟังซื่อๆดอก มันสิลืมสนเพราะมันหลายมื้อแล้ว 3-4 มื้อแล้วบ่ได้เว้าต่อกัน มื้อนี้จังปรารภมื้อสุดท้าย เรื่องบารมี การพวกเฮาทั้งหลายที่สร้างคุณงามความดีเนี่ย เฮาสิเข้าถึงธรรมได้ต้องสร้างบารมี คำว่าบารมีบารมีนี่คือ คุณธรรมอันสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เฮาถึงซึ่งฝั่ง เรียกว่าบารมี คุณธรรม ที่จะทำให้บรรดาสัตว์โลก เข้าถึงฝั่งคือพระนิพพาน เพิ่นเรียกว่าบารมี คือพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมานี่แหละสี่อสงไขยกำไรกระแสนมหากัป บำเพ็ญมาจนครบสมบูรณ์บริบูรณ์จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อัครสาวกซ้ายขวาคือพระโมคคัลลาสารีบุตร ก็บำเพ็ญบารมีแสนกัป จึงสามารถที่ได้บรรลุ เป็นอัครสาวก จังสี่เป็นต้น จะต้องสร้างเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายพากันทำคู่มือคู่มือนี่ล่ะ ให้ทานก็เป็นทานะบารมีเห็นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอาจารย์เพิ่นพาเว้าเนี่ยนิพพานะปัจจโยโหตุ เรายินดีในทานการให้ของขอจงให้สำเร็จอาสวะไขยสิ้นไปแห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้คือจุดประสงค์ของการให้ ของการสร้างบารมี คือพระพุทธเจ้าของเฮาพระองค์ทำบุญทำกุศลเรื่องใดก็ตามขออย่างเดียวให้ได้บรรลุ เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ อันนั้นคือจุดประสงค์ของการสร้างบารมี เพราะฉะนั้นการให้ทานแต่ละเทื่อเนี่ยขั้นผู้ใดบ่ปรารถนามรรคผลนิพพานด้วย เรียกว่าการทำบุญที่ขาดปัญญา เพราะเรียกว่าญาณวิปยุต ในมหากุศล8จังสิมาเว้าไปฟังมือต่อไป <laughs> คันเว้ามองนี่มันยาว อันนี้มหากุศลจิต8ว่าซั่นเถาะ เพราะนั้นพระยัง จุดประสงค์ของการให้ทานคือการสร้างบารมีนั้นก็คือมุ่ง เพื่อพ้นจาก มหันนภภพสงสาร คันผู้ใดตั้งใจไว้อย่างสี่แล้วสร้างความดี เรียกว่าผู้นั้นรู้จักทาง เดินทาง หนึ่งเดินทางสองรู้จักทางว่าซั่นเถาะ รู้จักทางแล้วก็เดินทางพร้อมว่าซั่นเถาะเดินทางที่ถูกต้องพร้อม เพิ่นเอิ้นว่าการสร้างความดีที่ประกอบไปด้วยปัญญา นี่ที่เฮาปรารถนามรรคผลนิพพานนำนั่น เพราะฉะนั้นน่ะ บารมีที่เฮาสร้าง ทานะบารมี ศีลบารมีญาติโยมทั้งหลายกับพากันบำเพ็ญเอา คือคู่มือนี่ล่ะ บางอย่างเนี่ยก่อนให้ทานก็ สมาทานศีลห้าซะก่อนผู้ศีลสมาทานอุโบสถศีลก็จังสมาทานน้ำหลัง เป็นศีลบารมี วันพระวันโกนโบราณท่านกล่าวไว้ใน ประเพณีเป็นกฎหมายของชาวพุทธเราน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าข้อง14นั่นวันโกนวันพระนี่วันพระนี่ห้ามเสพกามเพิ่นว่าไว้ตรงๆเลยเด้ ห้ามนอนนำกัน อย่างขี้ร้ายก็7 มื้อ ห่างเทื่อหนึ่ง7 มื้อห่างเทื่อหนึ่ง คือวันศีลวันพระนี่พยายามสร้างความดีเป็นกรณีพิเศษอันนี้เป็นเนกขัมมะบารมี เป็นเนกขัมมะบารมีถึงวันพระเรางด การเสพกามเพิ่นว่า ในข้อ14เพิ่นกล่าวไว้อย่างซั่น นี่เป็นเนกขมบารมีอะไรได้เนี่ย นอกจากนั้นก็เป็นปัญญาบารมี เราฟังธรรมะเราฟังเทศน์เราอ่านหนังสือตำรับตำรา ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการสร้างบารมีทั้งนั้น ในส่วนของปัญญาบารมี เรามีความขยันหมั่นเพียร ในการสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีก็เรียกว่าวิริยะบารมี เฮาขยันให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา บัดนี้การให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานี่เฮาจะต้องใส่ความอดทน คันบ่มีความอดทนเฮ็ดบ่ตลอดเด้เฮาสิให้ทานคู่มือคู่มือต้องใช้ความอดทนด้วย เฮาสิรักษาศีลก็ต้องอดทนแล้วเฮาสิภาวนาจะต้องอดทน เพราะนั้นจึงเป็นขันติบารมี นอกจากขันติบารมีก็สัจจะความจริงใจ สัจจะที่เฮาตั้งไว้ว่าเฮาสิสร้างความดีจังใด เราจะพัฒนาชีวิตของเราไปในทางใด เฮาตั้งจิตตั้งใจไว้สัจจะของเฮาเว้าไว้แนวใดว่าจะเถาะอันเป็นบุญเป็นกุศล อันเป็นเหตุให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัวเองและแก่ผู้อื่น เรารักษาคำสัตย์นั้น ไม่ให้บกพร่องเป็นสัจจะบารมี อธิษฐานจิตไว้ว่าเราจะสร้างความดีอย่างไร สัจจะนี่คือเฮาเว้าออกไปทั้งปาก อธิษฐานบารมีนี้คือการตั้งไว้ในใจ บ่มีผู้ใดฮู้จัก แต่ว่าเฮาตั้งใจของเฮาเอง ว่าเราจะงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดเราจะงดเว้นจากการสูบบุหรี่ เราจะงดเว้นจากการด่า สิบ่ปล่อยบ่ด่าในพรรษาตลอด3 เดือน สิบ่เครียดตลอด3 เดือนนึกไว้ในใจ สิบ่สูนให้ผู้ใด สิบ่ปล่อยบ่ด่าสิบ่หน้าบูดในหน้าพรรษาอธิษฐานจิตไปเลย สิได้บ่ล่ะ ในพรรษาน่ะอย่าปล่อยอย่าด่ากันได้ เครียดให้ผู้ใดกับอดเอา อย่าปล่อยอย่าด่านี่เป็นอธิษฐานบารมีเราจะสร้างความดีในลักษณะใดได้ทั้งนั้น แต่ว่าต้องเข้มแข็งในผู้ใดสร้างบารมีนี่ จะต้องจิตใจเข้มแข็ง คันสั่นบ่ได้ล้อแหละ เมื่อนี้เบิดมื้อขน่อยสิบ่ด่าวันพระบางเทื่อยังลอยปอดออกมาอยู่ขน่อยว่าสิมาหน้าบูดแล้วมื้อนี้เบิดมื้อแหละวันพระนี่ ยังหน้าบูดอยู่ก็มีเลย เพราะฉะนั้นจังว่าการสร้างความดีนี่ใจบ่หนักแน่นบ่มั่นคงใจบ่เข้มแข็งอีหลีสร้างได้ยาก เป็นหยังมันจะสร้างได้ยาก คันสิเว้าเหตุมันเด้อ มันมีแนวเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่อีหยังล่ะกิเลส ตัวโทสะนั่นแหละตัวหนึ่ง โมหะนี่เป็นตัวฐานมัน ตัวโทสะนี่เป็นเหตุ คนบ่หน้าบูดคือโทสะบ่กระทบจิตแล้วบ่หน้าบูด เห็นบ่ คันโทสะกระทบจิตยามใดแล้วลดมันสิตึงๆโลดได้คือกับกินเหล้าเนี่ย กินเหล้าแล้วสิตึงๆโลดมันเมาตึงๆว่าซั่นเนาะอันนี้คือกัน โทสะกระทบจิตเมื่อใด มันสิตึงๆโลด เห็นบ่มันตึงๆไม่หยังตึงน่ะใจมันตึง มันเลยแสดงออกมาทางหน้าหน้าสีตึงๆโลด คนบ่กินเหล้าก็หน้าตึงหน้าแดงได้คือกันเด้มันสูนนั่น เห็นบ่ นี่มันจะเป็นลักษณะจังซี่ มันมีเหตุจังซี่ล่ะญาติโยมทั้งหลายความจริงคนบ่อยากสูนดอก สูนแต่ละเทื่อมันเมื่อยเมื่อยเด้บ่แม่นแนวดีเด้ หลังเทื่อนี่คันผู้ใดมีความดันเป็นโรคหัวใจนี่ตายไวแท้ๆ อันนี้ฝากไว้นี่ผู้ใดเป็นโรคหัวใจโรคความดันโรคอย่างต่างๆนี่ คันสูนมาแต่ละเทื่อนี่มันสิเพิ่มโลด เพราะฉะนั้นผู้ใดเนี่ยเป็นโรคชนิดนี้ไปหาหมอหมอเขาสิถามโลดอยู่เฮือนเป็นจังใดโลด ผัวเป็นแนวใดคันเมียเป็น ผัวจู้จี้จุกจิกไปหาเล่นแสเล่นสาวเห็นให้เกิดความเครียดบ่เขาสิถามโลดเด้ เพราะฉะนั้นจิตนี่จึงมีอิทธิพลต่อร่างกายของเรามากคันจิตสงบแล้วเย็น หอดกายหอดใจพุ่นเด้คันจิตสบายนะจิตสงบนั่น คันจิตบ่สงบนี่มันเกิดโรคภัยไข้เจ็บนานาประการโลด เพราะฉะนั้นการฝึกฝนอบรมจิตนี่จึงเป็นหลักของชาวพุทธ จึงเป็นหลักของชาวโลกที่จะต้องอบรมมัน คันเฮามันอบรมมันดูๆบัดนี้ กิเลสมันก็บ่แห้ง คันกิเลสบ่แห้งบัดนี้ มันก็สิบ่ค่อยสูนบ่แม่นอันอื่นดอก คันบ่ค่อยสูนนี่มันสิสบายขึ้น บ่ค่อยเครียดมันก็สบายขึ้น คันเครียดดุนี่อายุสั้น สูนดุอายุสั้น เป็นอย่างนี้อายุสั้น เพราะ ความคิดที่เกินเหตุนั่นแหละ จะทำให้ชีวิตสั้นลงมันบั่นทอนทุกสิ่งทุกอย่างพุทธเจ้าตรัส บั่นทอนบัดทั้งสุขภาพจิตทุกสุขภาพกาย เหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเพราะความคิดนี้เป็นเหตุ เพราะฉะนั้นน่ะเหตุให้เกิดหน้าบูดนั่นก็คือโตโทสะ <laughs> บ่แม่นแนวดีเด้ คันตายเพราะจิตดวงนี้ลงนรกเด้ ปฏิว่าขน้อยสูนมาแล้วมีแห้ง อย่าไปว่าเด้ มีแห้งแล้วไปสิลงนรก คันได้สูนใส่ผัวได้ผัวบ่ปาก เพิ่นแห้งถือใจเพิ่นเมียบางคนนั่น ด่าผัวได้ผัวแห้งบ่ปาก บ่แม่นผัวย่านนะผัวขี้คร้านเว้าซื่อๆเขาเจ้าฉลาด ผัวละยิ้มเซ้ยอยู่ในใจเพิ่นเอาเจ้าอยากด่าก็ด่าติล่ะ เจ้าบ่เมื่อยด่าเมื่อยด่ามันสิเศร้าเองดอกผัวมีคุณธรรมประจำใจเป็นนั่นเด้ บ่แม่นว่าผัวโง่เด้ คันด่าตอบกันนี่โง่ทั้งผัวทั้งเมีย เห็นบ่ คันเมียด่าก่อนผัวด่าน้ำหลังผัวนี่ซัวกว่าเมีย คันผัวด่าก่อนเมียด่าตอบเมียด่าเมียนี่ซัวกว่าผัวพุทธเจ้าว่า เมื่ออาตมาว่าเด้ ผู้ใดด่าน้ำหลังนั่นแหละคือผู้โง่ โง่หลายกว่าผู้ด่าก่อนว่าซั่น ฝากไว้นี่เด้อ ผู้ใดมักศูนย์นั่น อย่าว่าแนวดีเด้ คันได้ศูนย์แล้วมือสั่นเบิดพุ่นเพิ่น ถูกพอตายเด้บ่แม่นธรรมดาศูนย์มาแต่ละเทื่อนเนี่ยมือสั่นถดๆๆๆเว้าผิดหน้าหลงหลังซะเด้ ปานนั้นบ่สิว่ามีความสุขบ่แม่นเด้ เพราะนั้นอย่าด่าเด้ออย่าป้อยอย่าสูน คันเฮาบ่สูนใจมันสิเย็น ใจเย็นนั่นแหละคือความสบาย ความสบายนั่นคือความสุข ใจร้อนนี่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ทุกข์หลายจนมือสั่นโตสั่นสูนหลาย โอ้ยบัดเพิ่นด่าผัวเพิ่นน่ะอาตมาได้ยินดอกว่าแม่ออกด่าผัวพิลึกแท้ๆเด้ ด่าโพดด่าโพยอีหลีบางเทื่อก็ดี โคตรแม่มึงพุ่นน่ะ โอ้โหมันก็ด่าโพดด่าโพย โคตรเพิ่นตายไป3 สัวคน4 สัวคน5 สัวคนน่ะ ยังไปนำด่าอีกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดผิดหยัง อยากด่าอีหลีเป็นหยังบ่ด่าผัวน่ะโลด ไปด่าโคตรเพิ่นเฮ็ดหยังแล้ว โคตรเพิ่นดีแท้ๆอันเจ้าของด่าหมู่หั่นว่าเจ้าของดีซั่นเด้คนแหม เงืดบ่ เป็นตาเงืดแท้ๆเด้ ทั้งๆที่เจ้าของหน้าบูดอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเจ้าของดีเพิ่นว่าเด้ อย่างเมียสูนให้ผัวจังซี่แหละว่า สูนขึ้นเว่อๆหน้าแดงหน้ากิจีจังซี่ ปานนั้นว่าเจ้าของดีเด้ ให้ผัวเจ้าอันนี้มันขี้ร้อยมึงนี่มันขี้ร้อย อันเจ้าของหน้าว่าแม่นผีนั่นว่าเจ้าของงามเฉยอยู่ โอ้ยไปตารู้ตนศาสตร์อีหลีเด้คนเฮาแม่ ผัวก็คือกันแต่บางเทื่อก็ดีเนาะบางเทื่อมันสูนมาก็ดี มีแต่ให้ผู้อื่นเราบ่เบิ่งเจ้าของว่าเจ้าของดีบ่ให้เห็นไหม เจ้าของศูนย์มันดีบ่ ความจริงมันบ่ดีเลยได้นี่ มันเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นมันมีเหตุจังซี่ล่ะญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนให้ให้ทาน รักษาศีล คันเฮามีศีลแหละมันสิบ่ด่าซั่นนี่ ตั๋วก็บ่ตั๋ว ด่าก็บ่ด่า นอกใจกันก็บ่มี เบียดเบียนกันก็บ่มี ทะเลาะวิวาทกันฆ่ากันก็บ่มีเด้ ผัวหาเงินมาเมียก็บ่ลอยเอาไปเล่นโบกเล่นไพ่ซั่นเด้ ผัวหาเงินมาก็บ่ลอยเอาไปใส่ใจในทางที่สุรุ่ยสุร่ายเด้ เมียหาเงินมาผัวก็บ่ลอยว่าซั่นเนาะ เว้าง่ายๆว่าเหล้าสุราเมรัยต่างๆบ่พากันกิน อันนี้เพราะมีศีลนะ คันผู้ใดรักษาศีลกุ้มเนี่ยสิบ่หน้าบูดเด้ สิบ่ปล่อยบ่ด่า เพราะว่ามันผิดศีลข้อที่4นั่น ผรุสวาท ผรุสวาจา คำด่า เพราะฉะนั้นฝากไว้นี่เด้อ คันอยากให้ลูกให้เต้าก็นี่ ก็ให้ได้ เด้อ แต่ว่าข้อสำคัญบ่ให้สูนจังให้ พยายามเฮ็ดเอาได เฮาสิให้ลูกให้ดีนั่นให้ได้ ตีลูกให้ดีก็ตีได้ แต่อย่าตีลูกด้วยความโกรธ อย่าด่าลูกด้วยความโกรธ เฮ็ดใจดีๆนี่แหละ โลด คันอยากให้ก็ดี แต่ว่าอย่าใจให้มันสูนตัวหั่นล่ะ คันสูนซะก่อนจังเว้ามันเป็นบาปตัว เป็นหยังจะเป็นบาปที่เพราะบาปมันเกิดขึ้นในใจก่อนแล้ว ค่อยพูดออกไป เพราะฉะ